สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้อยู่กับลู Lukus Matin นะผมของค่ายในอยู่ที่ค่าย FC นะผมไปดูตารางการจ่ายกันเลย เกมนี้ชื่อเกมว่าวีรสตรีแห่งโรมันนะผมเหมือนเดิมเช่นเดิมนะผมเช่นเคยเหมือนเดิมเลย ขออนุญาต เพิ่มเป็นเอ็กตาผมแล้วก็รุย แห้งวะ แห้งวะ อนุญาตตรีนิดนึงนะเพื่อน ตรีแป๊บตรีแป๊บ สวยงาม จริงคุณน้อยอะตัวคุณมันน้อยไป อ้าว มาดิคูณสิบสอง บิ๊กวินมาแล้วอยู่ที่ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ เมื่อกี้ตัวคูณมันเยอะนะ สวย สวยงาม อ้าว เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า เจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบ ของจริง ของจริง สุดยอด ยังไม่เคยได้หัวสิงโตเลย สวยงาม สามพันสองกระผม อ่ะก่อนจากกันเราจะเอาที่แพงที่สุดเลยนะ คืออะไรสามพันนะอ่ะสิบครั้งเพื่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม นับไหม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ แถม แถมเพื่อน แถม อืม เบาเกิน หนึ่งหมื่นหกพันนะ ประมาณนี้เลยแล้วกันนะ ไว้วันหลังมาเล่นให้ดูใหม่นะผม ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผม วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ